MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ สิบสี่ และ สิบห้า ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ อ๋องซู่กับลูกน้องไปสำรวจที่เขาเหมิงซาน พบร่องรอยและกลิ่นผงของกำมะถัน แสดงว่ามีคนวางระเบิด และยังมีร่องรอยการต่อสู้และรอยเลือดบนหิน นอกจากนั้นก็ยังเจอเศษผ้าของใต้เท้าต่งติดอยู่ที่กิ่งไม้ แสดงว่าเขามาที่นี่จริง และน่าจะถูกบังคับให้วางระเบิด แต่ก็ยังเลือกที่จะช่วยอ๋องซู่จนตัวเองได้รับบาดเจ็บ อ๋องซู่เลยเข้าวังไปหาฮ่องเต้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลุง แต่กลับถูกฮ่องเต้ตำหนิว่าเป็นเพราะเขาที่ไม่สามารถจับคนร้ายตัวจริงได้ ไม่เช่นนั้นใต้เท้าต่งคงไม่ต้องมาตายแบบนี้ ฟู่หลงเริ่มไม่มั่นใจในตัวอาจารย์ แต่พออย่างเชิงถามว่านางเป็นคนยังไง นางก็ตอบแค่ว่าเป็นแม่ค้าหน้าเลือดที่ทำมาค้าขาย เพื่อหาเงินมาเลี้ยงทุกคนในหอหลู่อี้ให้อิ่มท้องได้ ฟู่หลงจึงไม่กล้าถามอะไรต่อ อูไปฉีเจอฟู่เสียนที่ตลาด เขาเข้าไปทักแล้วทาบทางให้นางมาช่วยดูแลบัญชีของเฟิ่งหลายอี ฟู่เสียนถามถึงเหตุผล ทำไมถึงอยากให้นางไปทำ อูไปฉีบอกเพราะนางเป็นคนละเอียดรอบคอบ แต่พูดไม่ทันไร ก็เผลอไปแขวะว่าตั้งแต่คู่มั่นตาย หัวกระไดบ้านก็ไม่เคยแห้ง ฟู่เสียนเลยปฏิเสธให้ไปหาคนอื่น ถ้านางจะทำก็จะทำให้หอหลู่อี้เท่านั้น ด้านอ๋องอันไปส่งฟู่หลงหลังไปตกปลาด้วยกัน พอใกล้จะถึงบ้านก็บอกส่งแค่นี้แล้วกันนะ ดูท่าว่าพ่อของนางจะไม่ค่อยต้อนรับเขาเท่าไหร่ ฟู่หลงบอกถ้าอยากให้พ่อพอใจ ครั้งต่อไปให้มาในเวอร์ชั่นคุณชายจีสุย รับรองว่าพ่อจะต้องให้การต้อนรับอย่างดีแน่ คล้อยหลังอ๋องอันไม่ทันไร อ๋องซู่ก็โผล่มา แล้วส่งสัญลักษณ์เป็นตราของหอหลู่อี้ที่เจอมาจากห้องใต้เท้าต่งให้ ฟู่หลงรู้สึกหนักใจ ยังไม่พร้อมที่จะบอกเขาตอนนี้ จึงขอเวลาอีกหน่อย เพราะคนที่ให้กำไลเป็นคนใกล้ชิดและมีความสำคัญกับนางมาก ระหว่างนั้นเกิดสุริยุปราคา หรือเรียกอีกอย่างว่าสุนัขฟ้ากลืนตะวัน ท้องฟ้ามืดดำ ชาวบ้านพากันแตกตื่นตกใจ หัวขโมยกลับฉวยโอกาสนี้ฉกถุงเงินของฟู่เสียน แต่ได้อูไปฉีไปเอาคืนมาได้ แถมอัดหัวขโมยจนหมอบ ฟู่เสียนถามปกติใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาตลอดเลยเหรอ อุตส่าห์ช่วยแต่กลับโดนว่า อูไปฉีเลยสวน ถ้าไม่ทำแบบนี้จะเอาคืนมาได้ยังไง แล้วเผลอพูดจายียวนเถียงกันไปมา ระหว่างนั้นมีชาวบ้านตีฆ้องเสียงดัง ฟู่เสียนเลยตกใจเผลอไปเกาะเขาแน่น ส่วนทางฟู่หลงถูกคนตีฆ้องเข้าใจผิด คิดว่านางกับอ๋องซู่เป็นสามีภรรยากัน เลยหัวเสียแย่งฆ้องไปตีใส่เขาแทน ทันใดนั้นท้องฟ้าก็กลับมาสว่าง อูไปฉีโดนแซวว่าขุนพลเดชานุภาพช่างเก่งกาจทุกด้านไม่เว้นแม้แต่เรื่องจีบหญิง เลยโดนด่าวิ่งหนีเกือบไม่ทัน จากนั้นอูไปฉีคืนเงินให้ฟู่เสียนแต่แฮปถุงเงินของนางไป เพราะเหตุการณ์สุริยุปราคาถือเป็นลางร้าย ฮ่องเต้จึงเรียกประชุมขุนนาง ระหว่างนั้นได้รับแจ้งว่าที่เมืองจีชางภูเขาไทซานถล่มทำให้ชาวบ้านบาดเจ็บและล้มตาย ทั้งวัดหงฝูกับศาลาอี้ถิงก็พังไม่เป็นท่า เหล่าขุนนางต่างโทษว่าเป็นเพราะลางร้ายของสุนัขฟ้ากลืนตะวัน ฮ่องเต้หัวเสียแล้วสั่งเลิกประชุม อ๋องอันตามไปคุยว่าไม่ใช่ลางร้ายอะไรหรอก น่าจะเป็นเพราะเมืองจีชางมีคดีที่ทำให้คนถูกปลักปลำเพื่อจะหลอกถามเรื่องการตายของแม่ที่ตายที่วัดหงฝู แต่ฮ่องเต้ยังคงปิดปากเงียบเหมือนเดิม ฟู่หลงเข้าไปหาเบาะแสแต่อาจารย์เข้ามาเห็น เลยถามไปตรงๆว่าลวดลายที่กำไลคืออะไร ที่ว่ามีเฉพาะที่หอหลู่อี้ แล้วทำไมฉีเชิดกับใต้เท้าต่งถึงมีลวดลายแบบนี้เหมือนกัน แต่อาจารย์กลับบอกแค่ว่าให้เก็บกำไลนี้ไว้ให้ดี และจะไม่มีวันที่นางจะทำร้ายฟู่หลง ฟู่หลงหนักใจไม่อยากให้ถึงวันที่นางไม่อาจเชื่อใจอาจารย์ได้อีก ส่วนอ๋องอันวางแผนครั้งใหญ่ล้างแค้นอ๋องซู่ เพราะฮ่องเต้ไม่ยอมบอกว่าแม่ของเขาตายยังไง แถมยังฝังร่างของแม่ไว้ที่เมืองจีชาง ไม่ยอมฝังในสุสานหลวงของราชวงศ์ ระหว่างนั้นหลิวหลู่อี้มาต่อว่าอ๋องอันเรื่องวางระเบิด อ๋องอันไม่ยอมรับ บอกเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการทำเรื่องนี้ น่าจะเป็นฝีมือของเจ้าเมืองจีชางมากกว่าอ๋องอันรู้ทันทีว่าต่อไปนี้หลิวหลู่อี้จะไม่ร่วมมือกับเขาแล้ว จึงสั่งให้เหวินสิงใช้ฐานะคุณชายหลิวติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่เมืองจีชางต่อ ต่อมาฮ่องเต้มอบหมายหน้าที่ให้อ๋องเฉิงไปตรวจสอบสุสานหลวง ส่วนอ๋องซู่ให้ไปที่จีชางเพื่อตรวจสอบเรื่องภูเขาถล่ม พร้อมกับซ่อมศาลาและฟื้นฟูวัดหงฝู ส่วนคนสุดท้ายอ๋องหวายให้ไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ขอให้คุ้มครองแคว้นต้าอี่ให้รอดปลอดภัย ฟู่หลงไปเจออาจารย์ถือห่อผ้าออกมาจากหอหลู่อี้ แล้วขึ้นแท็กซี่รถม้าไปเมืองจีชางจึงจะตามไป ตอนนั้นได้เจออู่ไปฉีเลยฝากให้เขาไปบอกคนที่บ้านให้ทีว่านางจะไปวัดหลินหลัว ตกตอนค่ำอ๋องหวายผ่านมาคุยกับฉีจู่ บอกว่าเขากำลังจะออกเดินทางไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษตามรับสั่งของฮ่องเต้ ระหว่างนั้นท่านหญิงซีเหอผ่านมาเห็นเลยแขวะฉีจู่ ว่าตอนนี้เป็นช่วงถือศีลกินเจยังมีแก่ใจมาพลอดรักกับอ๋องหวาย เลยโดนฉีจู่แขวะกลับว่าท่านหญิงเองก็เป็นแค่เด็กที่ฮ่องเต้เก็บมาเลี้ยง เพราะสงสารที่พ่อตายคาสนามรบ ท่านหญิงกำลังจะโกรธ นางก็รีบแนะนำให้ตามอ๋องซู่ไปที่เมืองจีชาง จะได้ใช้เวลาอยู่กับเขาทั้งวันทั้งคืน ท่านหญิงลืมความโกรธรีบไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้เพื่อทูลขออนุญาตทันที อ๋องซู่ไปถึงเมืองจีชางก็ได้รับการต้อนรับจากเจ้าเมืองเป็นอย่างดี บอกจัดทั้งสุราและนารีไว้ให้แล้วอ๋องซู่ว่าตอนนี้เป็นเทศกาลถือศีลกินเจ เหตุใดจึงเอาสุรามาให้ ขอแค่น้ำชาก็พอ ผู้หญิงก็ไม่ต้องพามา เจ้าเมืองแปลกใจ เพราะเหวินสิงในคราบคุณชายหลิว ส่งข่าวบอกว่าอ๋องซู่โปรดทั้งสุราและนารี หรือว่าเขาอาจจะเจอผู้หญิงในวังมาเยอะ อาจจะอยากลองความงามแบบสาวชาวบ้านบ้างก็ได้ หลังอูไปฉีไปส่งข่าวว่าฟู่หลงฝากไปบอกว่าจะไปวัดหลินหลัว ฟู่เสียนเลยมาที่หน่วยจินอี้เพื่อถามจากเขาให้แน่ใจ พอรู้ว่าน้องบอกว่าไปที่นั่นจริงเลยจะตามไป อูไปฉีตีเนียนบอกตัวเองก็กำลังจะไปที่นั่นเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็ไปพร้อมกันเลย หลิวหลูอี้ไปถึงเมืองจีชางก็คาดแมสไปสังเกตการที่บ้านเจ้าเมือง จนได้ยินเขาคุยกับลูกน้อง เลยได้รู้ว่าอ๋องอันเป็นคนสั่งวางระเบิดจริงๆ ด้วยความรู้สึกผิด เพราะตัวเองเป็นคนส่งมอบระเบิด เลยโยนถุงเงินให้ชาวบ้านไว้ใช้จ่ายช่วงเวลาที่คับขัน ด้านฟู่หลงนั่งรถม้าตามอาจารย์ถึงเมืองจีชาง แต่ก็คลาดสายตาไป ระหว่างนั้นนางเจอเจ้าหน้าที่สองคนกำลังจับหญิงชาวบ้านเพื่อส่งไปบำเรอกรรมให้อ๋องซู่ ฟู่หลงไม่เชื่อว่าเขาจะเป็นคนสั่ง เลยขอให้เอาตัวนางไปแทน อ๋องซู่ไปตรวจเขาไทซานที่มีการถล่ม เจอเศษผงกำมะถันจึงเก็บกลับมาด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งแผนการที่จะหลอกล่อให้เจ้าเมืองเกณฑ์คนไปที่นั่น แล้วให้สี่เจียแอบเข้าไปเอาสมุดบัญชีมา แต่กลับไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด ฟู่เสียงกับอูไปฉีไปตามหาฟู่หลงที่วัดหลินหลัวตามคำบอกแต่ไม่เจอ เลยมั่นใจว่าน้องสาวต้องโกหกแน่ๆ แต่พอทั้งคู่กำลังจะกลับ ฝนก็ตั้งเค้ามาแต่ไกล อูไปฉีไม่ทันคิดอะไร จึงพูดออกไปว่าคงต้องค้างคืนที่นี่แล้วล่ะ ฟู่เสียนได้ยินก็ผงะ แล้วบอกให้รีบกลับกันดีกว่า ไปได้ไม่ถึงกลางทาง ล้อรถดันติดหล่ม อูไปฉีลงไปเข็นโดยให้ฟู่เสียนนั่งอยู่ในรถ ตอนนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก และไม่มีทีท่าว่ารถจะขยับเขยื้อน ฟู่เสียนเลยลงไปช่วยเข็นอีกแรง ช่วยกันจนดันขึ้นมาได้ แต่กลับลื่นล้มจนหน้าแทบจะชนกัน สร้างความฟินแบบสุดๆ ขณะที่กำลังมองกันตาหวาน ม้าดันวิ่งหนีไป เดินทางต่อไม่ได้ ทั้งคู่เลยพากันไปหลบฝนที่วัดร้างแห่งหนึ่ง กลับไปที่จีชาง เจ้าหน้าที่สองนายกลับมัดมือมัดเท้าฟู่หลง แล้วพานางไปนอนรออยู่ในห้องของอองซู่ ทันใดนั้นก็มีคนร้ายเข้ามาซัดเจ้าหน้าที่เวรยาม แล้วล็อกประตูจากด้านนอก จากนั้นก็ปล่อยควันเข้าไปในห้อง ฟู่หลงเห็นอองซู่เข้ามา เลยบอกว่าเขากำลังถูกคนใส่ร้าย นางไม่เชื่อเลยรีบมาบอก อองซู่มีอาการแปลกๆ ส่วนฟู่หลงเริ่มได้กลิ่นทะแม่งทะแม่ง หรือว่าเขาจะโดนยาปลุกกำหนัด ทันใดนั้นอองซู่ก็จับตัวนางนอนลง แล้วบรรจงจูบอย่างละมุนละไม ฟู่หลงถึงกับเคลิ้มไปพักใหญ่ แต่พอนึกขึ้นได้เลยใช้วิธีจีเอวจนเขาหัวเราะไม่หยุด ทำให้ช่วยคลายความกำหนัดลงได้ หลิวลูอี้มาเห็นฟู่หลงที่นี่เลยรู้สึกแปลกใจ พอดีกับอ๋องอันมาดูผลงานของตัวเอง กลับต้องตกใจเพราะผู้หญิงในห้องดันเป็นฟู่หลงเหวินสิงแนะนำให้ใช้โอกาสนี้ประจานอ๋องซู่ว่ามั่วสตรี แต่อ๋องอันบอกจะใช้ประโยชน์กับใครก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่หนงหนงของเขา จากนั้นก็เรียกฟู่หลงออกมาเพื่อพาหนี ฟู่หลงรีบจนไม่ทันได้ใส่รองเท้า พอขึ้นไปบนรถ อ๋องอันตัดพ้อที่เห็นนางอยู่ในห้องของอ๋องซู่ ฟู่หลงรีบบอกเป็นเรื่องเข้าใจผิด นางคิดว่าอ๋องซู่จะต้องถูกใส่ร้าย เลยมาบอกให้เขารู้เท่านั้นเอง อูไปฉีพาฟู่เสียนไปหลบที่วัดร้างแล้วนั่งผิงไฟเพิ่มความอบอุ่นจากนั้นเขาเล่าว่ามักจะมาที่วัดหลินหลัวบ่อยๆเพราะตอนที่แม่ของเขายังมีชีวิตอยู่มักจะมาที่วัดนี้เป็นประจำส่วนเรื่องที่บาดหมางกับพ่อเพราะตาให้เฟิ่งหลายอีกับแม่เป็นของขวัญแม่ต้องเป็นทั้งแม่บ้านและต้องดูแลกิจการเพราะงานหนักจึงทำให้ล้มป่วยเขาสงสารเลยรับอาสาไปดูแลสาขาที่ต่างเมืองแต่พอกลับมาแม่ก็ตายไปแล้วพอถามถึงสาเหตุการตายกลับถูกพ่อเฆี่ยนตีอย่างหนักโทษว่าเขาเป็นต้นเหตุทำให้แม่ตรอมใจตายแถมแม่ตายไม่ทันไรก็พาเมียน้อยกับลูกเข้ามาอยู่ในบ้านอย่างเปิดเผยไม่เว้นแม้แต่ญาติก็เอามาเป็นพ่อบ้านในจวนเท่านั้นไม่พอยังถามถึงโฉนดที่ดินของเฟิ่งหลายอีเตรียมฮุบทุกอย่างที่เป็นของแม่เขาจึงคว้าดาบมาหั่นผมถือเป็นการตัดขาดความสัมพันธ์พ่อลูกนับแต่วันนั้นแล้วหันไปใช้นามสกุลของแม่แทนฟู่เสียนขอโทษที่เข้าใจเขาผิดในตอนนั้นเลยเผลอไปต่อว่าเขาซะมากมายแต่เขากลับกล่าวคำขอบใจเพราะคำพูดของนางในวันนั้นเขาจึงตัดสินใจเข้าทดสอบคัดเลือกขุนพลเดชานุภาพและเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยอากาศเริ่มหนาวจัดอูไปฉีเสียสละเสื้อคลุมให้ฟู่เสียนแล้วไปหลับอยู่ห่างๆสุภาพบุรุษมากๆท่านหญิงซีเหอได้รับอนุญาตจากฮ่องเต้ให้มาหาอ๋องซู่ที่เมืองจีชางมาถึงก็เป็นยามวิกาลแล้วตอนนั้นอ๋องซู่กำลังฝันถึงคืนแต่งงานของตัวเองแต่ไม่ทันได้เห็นหน้าเจ้าสาวท่านหญิงก็เข้ามาซะก่อนจึงได้เห็นรองเท้าที่ฟู่หลงถอดทิ้งไว้อ๋องซู่ตื่นมาพอดีนางเลยบอกรองเท้าคู่นี้เป็นของนางเองรองเท้านี้เหมือนกับของเจ้าสาวที่เขาฝันเห็นและเริ่มนึกขึ้นได้ว่าตัวเองคงถูกควันสะกดจิตให้มีอะไรกับสตรีหลิวหลูอี้ไปได้ยินเจ้าเมืองบอกว่าสมุดบัญชีของจริงอยู่ที่ชั้นใต้ดินเลยจุดเทียนไปส่องหาจนเจอพอออกมาก็เจอสีเจียดักจับหลิวหลูอี้แม้จะเป็นสตรีแต่ฝีมือกลับฉกาจฉกรรจ์สีเจียก็ยังสู้ไม่ได้แต่นางก็หนีไปได้แต่ตัวเอาสมุดบัญชีไปด้วยไม่ได้ ส่วนอ๋องเฉิงแทนที่จะอยู่ที่สุสานหลวงกลับมาที่จีชางเพื่อจับผิดอ๋องซู่ตามที่อ๋องอันส่งข่าวไปบอกแต่มาถึงกลับไม่เจออะไรเพราะท่านหญิงเอาหลักฐานที่เป็นรองเท้าไปเผาทิ้งแล้วอ๋องซู่เลยขู่กลับว่าจะฟ้องฮ่องเต้บ้างเรื่องที่อ๋องเฉิงทิ้งงานที่ฮ่องเต้สั่งเพื่อมาจับผิดเขาที่นี่อ๋องเฉิงบอกเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีงานด่วนแล้วรีบออกไปทันที จากนั้นอ๋องซู่กับลูกน้องปรึกษากันดูท่าว่าแผนใส่ร้ายเขาไม่น่าจะใช่ฝีมือเจ้าเมืองสังเกตจากอาการตกใจของเขาตอนที่อ๋องเฉิงมาถึงแสดงว่าคนที่ร่วมมือกับอ๋องเฉิงจะต้องเป็นคนอื่นส่วนสมุดบัญชีที่ชิงมาจากหลิวหลูอี้ได้ดูไม่มีอะไรผิดปกติอ๋องซู่รับมาดูแล้วบอกความผิดปกติไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขแต่อยู่ที่ตัวอักษรต่างหาก อูไปฉีพาฟู่เสียนนั่งเกวียนมาส่งถึงหน้าบ้าน แล้วบอกให้รีบอาบน้ำอุ่นพร้อมดื่มน้ำขิงจะได้ไม่เป็นหวัด นอกจากนั้นก็ยังรับปากว่าจะช่วยตามหาฟู่หลงให้ ฟู่เสียนกล่าวขอบคุณ เขาบอกถ้าอยากขอบคุณจริงๆ ให้มาช่วยทำบัญชีให้เฟิ่งหลายอี ฟู่เสียนรับปาก เขาเลยคว้ามือนางมาเกี่ยวก้อยแทนคำสัญญา แล้วขอให้นางรักษาความลับที่เขาเล่าให้ฟังด้วย น่ารักชะมัดคู่นี้ ขอจบ อี พี ที่ สิบสี่ และ สิบห้า เพียงเท่านี้ พบกับเรื่องราวความรักของอ๋องซู่ผู้มีดวงกาลกินี กับบุตรีเจ้าเมืองเหอจิงต่อในคลิปหน้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดไป คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ